สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาที่จังหวัดระยองเราจะไปเกาะเสม็ด มีสมาชิกเพิ่มเลยนะครับ ไปดูกันครับ
อันนี้หนูลิชาค่ะ น้องภูมิโบกมือให้กล้องหน่อยดิ ใครจะเล่นน้ำทะเลยกมือ
ครับตอนนี้การเดินทางของเราจากท่าเรือไปถึงเกาะเสม็ดนะครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะครับ เรามาช่วง พายุกำลังจะเข้า นะครับ
เป็นไงบ้างอ้วน สายหัวคือ
ไม่ไหว
ไม่ไหวอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราถึงเกาะเสม็ดแล้วนะครับ กำลังจะลงท่าครับ ตอนนี้เรามาถึง ท่าเรือแล้วนะครับ ทางขึ้นเกาะเสม็ดนะครับ ก็ที่นี่ก็มีมาตรการ การตรวจโควิดนะครับ ก็คือ สแกนนะครับอุณหภูมิก่อนเข้านะครับ การเข้าเกาะ ก็เช็คอินครับ แล้วก็ มีจุด ล้างแอลกอฮอล์นะครับก่อนเข้า พี่เปากับแม่ไปละ นะครับ ก็เข้ามาก็จะมี เข้ามาอุโมงค์ครับ การเดินทางนะครับ ตอนขึ้นเกาะเสม็ดนะครับก็จะมีรถสองแถวนะครับบริการนะครับ เข้ามาด้านหน้าก็จะมีเป็นเซเว่นนะครับให้ลูกค้าบริการ
เขาเห็นตั๋วเขาก็ไหลให้คุณคันเดียวไม่ต้องไป
นี่วันนี้เรามา จอยช่องกับช่องพี่ภูมิกับน้องลิชานะครับฝากกด subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่รีสอร์ทนะคะตอนนี้เป็น รถสองแถวมารับนะคะส่วนกระเป๋าเดี๋ยวเขาจะเอาไป ดูซิดูทาง
ครับถึงรีสอร์ทแล้วครับ คีลาลารีสอร์ทเกาะเสม็ดครับป่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องพักให้ดูนะครับ ครับเราได้บ้าน เอส หนึ่ง นะครับ ไปดูรีวิวกันครับ ไปครับไปดูรีวิว ห้องกันครับ บ้านนะครับจะติดสระว่ายน้ำด้านหน้านะครับเข้ามาก็จะมีสระว่ายน้ำด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าครับ นั่งชิวๆริมหาดครับ นั่งทานเก๊กฮวยได้สบายเลยครับที่นี่ วันนี้คลื่นแรงหน่อย ครับไปกันครับดูห้องกัน เข้ามานะครับห้องพักก็โอ้ โอ้โหโอเคเลยครับ สะอาดเรียบร้อยครับ ห้องนอนสำหรับสองท่านนะครับ มีทีวีจอใหญ่อยู่ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเปิด รูมเลยครับ รับลมทะเลได้เลย ห้องเป็นห้องปรับอากาศนะครับ ไปครับไปดูห้องน้ำกัน โอ้โหห้องน้ำครับ ถือว่าโอเคมากเลยครับมีอ่างด้วย อ่างจากุชินะครับ สิบเต็มสิบก็สิบห้าแล้วกันครับ ห้องน้ำสะอาดมากครับ น้ำไฟโอเคมีเครื่อง มีตู้เย็นนะครับแต่มีตู้เย็นในห้องน้ำ <laughs> ตู้เซฟ ทรัพย์สิน ฝากไว้ได้ครับ ไดร์เป่าผม ก็จะมีห้องเสื้อผ้านะครับไม่ใช่ห้องเสื้อผ้าครับอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องส้วมอยู่ด้านนอกนะครับ เหมาะสำหรับชายหญิงคู่รักครับมาเที่ยวได้ครับพักผ่อนได้ โอเคครับไปเล่นน้ำกันครับ
ไม่ต้องสวัสดี
กับข้าวเย็นนะครับ ริมเลครับกับ น้องภูมิน้องลิชาครับ
มีหมึกนึ่งแล้วนะ
คุณแม่คุณลูกกินข้าวกันครับ
แจกก่อนเลยค่ะ
ก็บอกบอกว่าอยู่เฉยๆนะ เออ นี่บอกให้ลูกอยู่ บอกกินไปแล้ว
ปัดหัวงั้นน่ะมันปัดไม่ได้หรอกถ้าปัดก็ถูก
กินข้าวก่อน
ทรายทรายที่นี่ก็ เข้าปากไม่ได้
อันนี้อร่อยอ่ะ เปรี้ยวๆเลย
ครับยามเย็นครับสำหรับครอบครัวนะครับวันนี้มีน้องภูมิกับน้องนิชามาเล่นด้วยครับ
ไหนมีชาอีกไหมนะ
ก็พรุ่งนี้เจอกันครับเล่นน้ำกันที่ชายหาดนะครับ
บ๊ายบายสิชาชาบ๊ายบายนะ
ครับบ๊ายบายครับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์นะครับ
ฝันดีค่ะไหนชาบอกฝันดีสิ
พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับ
ชาบอกฝันดีหน่อย
สวัสดีครับ
ฝันดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับขณะนี้เวลา หกโมงครึ่งนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยครับตั้งแต่ ห้าทุ่มครับจนถึงตีสามครับ ลมแรงมากเลยครับ พายุน่าจะเข้าครับเพราะว่าดูกรมอุตุมา วันที่เราจองตรงกับวันของเราด้วย วันที่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ที่นี่กินอาหารเช้าเริ่มต้นสองโมงเช้านะครับ แล้วเราไปดูรายอาหารที่นี่กันว่าจะเป็นยังไงอาหารเช้าครับ ครับไปกันครับ ไปครับไปดูรายอาหารที่นี่กันครับว่าจะเป็นยังไง ก็จะมีที่ปิ้งขนมปังนะครับ แยม ต่างๆครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้าวต้มนะครับต้มหมู ไส้กรอกไก่ เบคอน ข้าวผัดไข่ นะครับ อันนี้อะไรลูก
ไข่
ไข่
กูทำไข่เจียวได้
ไข่ ไข่ดาวครับแล้วก็ไข่เจียว พี่เปากินอะไรครับข้าวผัดแล้วครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นด้านอ่ะ เครื่องดื่มนะครับ น้ำเปล่า น้ำส้มบริการนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นของหวานครับกับผักสลัดนะครับ ไปครับไปกินข้าวกันดีกว่าครับ เป็นไงลูกกับข้าวอร่อยไหมครับ อะไรอร่อยสุด ข้าวผัดหรือไข่เจียว เหรอโอเคครับกินข้าวกันครับ หน้าบ้านพักครับ บ้านพักของเราหลังนู้นนะครับหลังแรกเลย ที่สระว่ายน้ำครับ ก็ คืนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับช่วงนี้ ครับก็โอถือว่าโอเคครับห้องก็สะอาดครับ แต่แขกก็ไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้ยังว่าครับช่วงโควิดยุคโควิดครับ ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะ การที่เราจะมานะครับก็ต้องมีผลตรวจหนึ่งนะครับสำหรับลูกชายผมมีผลตรวจ ผลตรวจจากแลบนะครับส่วนผมกับภรรยานะครับก็ ต้องฉีดสองเข็มนะครับครบสองเข็มก่อนที่จะออกก่อนที่จะออกเดินทางได้ครับ ครับไปกินข้าวกันครับขอบคุณนะครับที่รับชมครับ ครับถึงเวลากลับบ้านของเรานะครับจบทริปของเรานะครับ เกาะเสม็ดครับก็ กลับบ้านเราครับพายุมาอีกแล้วทริปนี้ก็พายุมา โอเคครับเด็กๆพร้อมแล้วพร้อมขึ้นสปีดโบ๊ทกลับบ้านแล้วครับ อัตราค่าบริการสปีดโบ๊ทข้ามฝั่งนะครับ ท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด็กก็ ฟรีนะครับต่ำกว่าสิบขวบขึ้นฟรีครับไปครับ กลับบ้านกันครับขอบคุณนะครับที่รับชมครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เปาไปมั้ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ